สวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำเสนอด้วยแหวนเพชรสีเขียวนะคะ เพชรสีเขียวเม็ดนี้เป็นเพชรสี่เหลี่ยมเรเดียนนะคะ แฟนซีกรีนนะคะ น้ำหนัก 1.51 กะรัตค่ะ และล้อมรอบด้วยเพชรบาเก็ตและเพชรกลมนะคะ อีก 1.03 กะรัตนะคะ ทั้งหมดค่ะ ด้วยรูปแบบจัดวางได้อย่างเก๋ไก๋นะคะ ในการล้อมก็เรียบเท่ ตัวเพชรสี่เหลี่ยมสีเขียวเม็ดนี้ก็เจียระไนเหลี่ยมเรเดียนที่มีความแวววาวนะคะ ไฟดีมากๆค่ะ หน้าเหลี่ยมแต่เจียด้านในนี่ก็จะคล้ายๆเจียกลมนะคะ ที่ทำให้มีความ spark สวยงามค่ะ และที่สำคัญราคาพิเศษมากๆนะคะ มีใบ cer รับรองด้วยนะคะ เพชรสีเม็ดนี้ค่ะ ราคาก็ดีมากๆนะคะ เพราะปกติแล้วเพชรสีเนี่ยราคาก็จะสูงนะคะ เป็นที่ทราบกันอยู่ เม็ดนี้เขียวสวยงามค่ะ ท่านใดสนใจลองเข้ามาชมกันก่อนได้ค่ะ ที่ร้านชูชัยนะคะ ชั้นกราวด์ดิเอ็มโพเรียมค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ